สวัสดีครับ ผมนายอภิรักษ์สายชวนนท์นะครับ วันนี้จะมาลองใช้โปรแกรม CvET_Beam นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะปรับจำนวนช่วงคานเป็น เก้า ช่วงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นปลายยืดด้านซ้ายนะครับ โดยเปลี่ยนช่วงตามโจทย์นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ผมจะนำโหลดใส่ทุกช่วงคานนะครับ ในช่วง ศูนย์จุดสองห้า ครับ เมื่อกดแล้วนะครับ เราจะกดวิเคราะห์คานนะครับ เราจะเห็นได้นะครับที่จุดที่เราสนใจนะครับ ที่จุด E จะมีค่าเป็นลบ ศูนย์จุดสามหนึ่งสอง ครับ ต่อไปเราจะลองใช้วิธีเส้นอิทธิพลนะครับ ในช่วงที่เอ่อในช่วงคานที่จุด E นะครับในรอบคานทั้งสองข้างนะครับ จะมีโมเมนต์ที่ติดลบนะครับ ตรงนี้นะครับ รอบรอบจุดนี้นะครับ จะมีโมเมนต์ที่เป็นลบนะครับ นี่ก็เป็นบวกนะครับ เป็นลบนะครับ ผมจะเอาแรงใส่ไปตรงที่จุดที่เป็นลบนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ จะคำเอ่อกดคำนวณแรงนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงที่จุด E นะครับ เอ่อ จะมีค่าแรงแตกต่างจากตอนที่ผมใส่แรงไปตอนแรกครับ เป็นลบ ศูนย์จุดสี่สี่แปด ตอนแรกเป็นลบ ศูนย์จุดสามหนึ่งสอง ครับ ขอบคุณครับ